เตรียมเปิดกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะครับวันนี้พี่เล่มีลูกไม้สวยๆคัดหัวไม้สดๆให้เลย แต่เบื้องต้นที่ให้ดูภาพณตอนนี้คือ ถูกเลือกไปแล้วนะครับอันนี้เพื่อนๆไม่มีสิทธิ์ที่ F แล้วนะฮะเพราะมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ย กำลังจะบอกว่า ตัวที่จะนำมาจำหน่ายเป็นรุ่นเดียวกันเป็นเมล็ดพ่อแม่เดียวกันเอาง่ายๆอยู่ในฝักเดียวกันนั่นแหละครับ มาครับเพื่อนๆเริ่มจากต้นนี้เลยครับนี่เลยภาพที่เพื่อนๆเห็นต้นนี้แนะนำเลยครับโอ้โหช้าหมดอดเลยนะฮะชมพูมาแล้วครับเรื่อยๆเนาะอันนี้ต่อไปต้นที่2ครับแบบฟอร์มใบอวบอ้วนกำลังดีกำลังเป็นที่นิยมด้วยนะครับเหลือบๆชมพูมาด้วยเช่นเดียวกันอ่ะงั้นลองมาดูต้นที่3ครับต้นที่3ฟอร์มใบนะครับฟอร์มใบใบใหม่มาละนะครับใบใหม่มาละจะสังเกตไหมครับว่าใบล่างใบแก่ใบเริ่มต้นเนี่ยจะมีชมพูเรื่อยๆต้นที่4ก็เช่นเดียวกัน นะครับใบใหม่ก็มา รากก็แข็งแรงนะครับเป็นไม้ที่โอกาส ในการเติบโตหรือว่าแข็งแรงเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับเบี้ย หมายถึงว่า <laughs> ยอดจำหน่ายต้นละไม่ถึงพันนะครับพี่เลมองว่าน่ารักน่าลุ้นมางั้นมาดูภาพนิ่งทีละต้นครับอันนี้เลยที่บอกว่าต้นแรกเนี่ยต้นนี้ฟอร์มดูดีกว่าใครเพื่อนเลยฟอร์มใหญ่กว่านะครับใบใหม่ออกมามีสีชมพูเรื่อยๆนะครับ สังเกตด้านข้างอันนี้คือลำต้นเห็นไหมครับกาบใบก็มีสีออกชมพูหรือแดงนะครับไม้เนี่ยเวลาด่างสวยด่างยันก้านเลยนะครับอ่ะส่วน ต้นที่2นะฮะต้นที่2สังเกตการด่างนี่สวยงามมากเลยครับด่างกระจายนะครับนี่อันนี้รูปด้านข้างเหมือนกันครับกาบใบนะฮะมีสี ออกแดงออกชมพูยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์สวยกว่าที่ไม่มีสีหรือสีขาวอันนี้ต้นที่3นะฮะต้นที่3ด้านข้างระบบรากสวยงาม ชมพูเรื่อยๆเช่นเดียวกัน นี่ฮะ ส่วนอันนี้ต้นสุดท้ายต้นที่4ใบใหม่มาแล้วนะครับใบใหม่มาแล้วเหมือนกัน ชมพูเรื่อยๆนะครับด่างกระจาย อันนี้ด้านข้างจะเห็นว่าใบอ่อนเนี่ยออกมาสวยงามแล้วครับ ใบอ่อน ออกมาแสดงว่าระบบรากกำลังเดินกำลังใช้ได้เลยนี่แหละครับเพื่อนๆทั้ง4ต้นใครอยากได้ทัก ID Line พี่เลมาเลยรับรองนะครับรับรองเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ